ขอเสียงปรบมือต้อนรับพันเอกวัฒนาจันทร์ไพจิตรค่ะ กรรมการอำนวยการสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ด้านบนเวทีนะคะ เพื่อเป็นเกียรติมอบถ้วยรางวัลค่ะ แก่นักกีฬารุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปี ค่ะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เยาวชนหญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปีค่ะ ได้แก่พลอยทิพย์ธนาสิรินวกุลจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองอีกหนึ่งท่านนะคะ ได้แก่น้องนิษฐาอุริยพงศ์สันจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่น้องพลอยเพชรด้วงเขียวจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ขอแสดงความยินดีให้กับรางวัลชนะเลิศเยาวชนหญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปีค่ะ ได้แก่น้องณวัญญานภาสวรรณจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครูตู่ครูแขกและลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยที่คอยสนับสนุนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเสียงปรบมือให้กับแชมป์ด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ เยาวชนชายเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปีค่ะ ได้แก่น้องธีรพัฒน์ธีรภาสจากจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ ได้แก่น้องธรรมโคสิริจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่น้องปัณณพัฒน์นิ่มนนกุลจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ แสดงความยินดีให้กับรางวัลชนะเลิศเยาวชนชายเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปีค่ะ ได้แก่อเล็กซานเดอร์ซาดอฟจากจังหวัดชลบุรีค่ะ
ขอขอบคุณกรรมการทุกคนที่ช่วยตัดสินผมครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่บอยบอยทุกคนที่ช่วยเก็บบอลให้ผมครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ขอขอบคุณพ่อกับแม่แล้วก็โค้ชครับที่ช่วยสนับสนุนผมมาโดยตลอดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เป็นการถ่ายภาพหมู่นะคะ ร่วมกับท่านประธานด้านบนเวทีนะคะ ของหญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปี และชายเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปีค่ะ เชิญค่ะ ค่ะเชิญนะคะ สำหรับผู้ชายนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายขวามือของท่านประธานนะคะ ยืนตามลำดับเลยนะคะ หญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปีอยู่ด้านซ้ายมือของท่านประธานนะคะ สิบ ปีค่ะ น้องจิ๋วของเราในวันนี้นะคะ เชิญนักกีฬานั่งประจำที่ได้เลยนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ ค่ะต่อไปนะคะ เป็นเยาวชนหญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีค่ะ ได้แก่น้องพรณพัฒน์หงส์จำรัสศิลป์จากจังหวัดนครปฐมค่ะ อ่ะยื่นถ้วยรางวัลให้กับพี่เขาได้เลยนะคะ พี่เขาช่วยถือให้นะ โอเค
ขอขอบคุณลอนเทนนิสสมาคม ขอขอบคุณสิงห์ ขอขอบคุณ AIR ASIA ขอขอบคุณบูอัตตาทาราบะ ขอขอบคุณสนามเทนนิสซีวี ขอขอบคุณคุณลุงทวี ขอขอบคุณโค้ชทุกท่าน ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านที่คอยสนับสนุนหนูมา ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยสอนช่วยน็อกให้หนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชนะเลิศนะคะ ชายเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีค่ะ ได้แก่น้องคุณอานันท์พันธราธรจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ขอขอบคุณโรงเรียน British International School Phuket และที่สำคัญที่สุดก็คือขอขอบคุณลือโกติกุลที่ช่วยตัดกำลังคู่ต่อสู้ก่อนเข้ามาในรอบชิงครับ
ขอบคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ ขอเชิญหญิงเดี่ยวและชายเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีนะคะ ถ่ายภาพหมู่ร่วมกับท่านประธานค่ะ อาจารย์วิเชษฐ์ ทีปกากรนะคะ อุปนายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ และขอแสดงความยินดีให้กับรางวัลชนะเลิศเยาวชนหญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีค่ะ ได้แก่เมลิซาเซจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
ขอขอบคุณลอนเทนนิสสมาคมที่จัดรายการนี้ค่ะ ขอขอบคุณโยเน็กที่สนับสนุนหนู ขอบคุณพาราดอนเทนนิสอะคาเดมี่บอลบอยกรรมการทุกคน ขอบคุณที่ทุกคนเชียร์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีให้กับรางวัลชนะเลิศชายเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีค่ะ ได้แก่น้องปูนทองโกมลพิสุทธิ์จากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
นิสสมาคมนะครับ ขอขอบคุณเอ่อ Smash It Tennis Academy ขอบคุณ DUNLOP Thailand ครับ ขอบคุณอาไก่ครับ ที่ให้การสนับสนุนครับ ขอบคุณพ่อแม่ครับ แล้วก็นี่เป็นแชมป์ครั้งแรกครับ ผมไม่เคยได้แชมป์รายการนี้ตั้งแต่แปดขวบเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ ขอเชิญหญิงเดี่ยวและชายเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะคะ ถ่ายภาพหมู่ร่วมกับท่านประธานด้านบนเวทีนะคะ โอเค อ่า ชายอยู่ฝั่งชายนะคะ หญิงอยู่ฝั่งหญิงนะคะ เรียงตามลำดับได้เลยนะคะ หลังจากที่พี่ๆรุ่น สิบแปด ปีถ่ายภาพหมู่แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมู่รวมนะคะ ทั้งรุ่น สิบสี่ ปีและ สิบ ปีนะคะนะ จะได้มองเห็นหน้าตัวเองนะคะ อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวมองกล้องที่อ่านนะคะ ตรงกลางนะคะ อ่า มองนะ มองนะ หนึ่ง สอง